NFT เกมใหม่ภาพสุดว้าวสวยมาก บอกเลยคุณไม่ควรพลาดนะครับ เล่นสนุกเพลินแถมได้เงินด้วยเป็นไงนะ Peta Rush เกมวิ่ง สาม ดี คุณภาพมากครับเกมนี้บอกเลยไม่ใช่แค่เล่นอย่างเดียวนะครับ เกมนี้ก็มีหลายโหมดแหละ เป็นเกมวิ่งภาพนี่ถือว่าสวยมากนะครับ โดยเกมนี้จะอยู่ในแพลตฟอร์ม MetaSense นะครับ เกมคุณภาพระดับ เอ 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 เลยนะ อย่างที่บอกแหละเกมนี้เป็นเกมวิ่งแข่งนะครับ ตัวละครก็จะเป็นสัตว์ ทรี ดี และเพื่อนๆสามารถสร้างรายได้ได้ในรูปแบบ Play to Earn NFT นี่เห็นไหม ตามตัวอย่าง ก็ถือว่า NFT เยอะอยู่นะ เราไปดูตัวอย่างการเล่นเลยนะครับ ก็จะใช้เป็นตัวละครสัตว์นะ เนี่ย เล่นง่ายๆนะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงของการทดสอบอยู่นะครับ โดยเริ่มต้นเพื่อนๆต้องกดดึงคันโยกก่อนนะครับ แล้วก็รอสักครู่เท่านี้ เราก็เห็น skill ด้านล่างเนี่ยเราสามารถใช้ได้เลยนะ แต่เมื่อไหร่ที่เราใช้ skill เนี่ยพลังงาน Energy เราจะลดลงด้วยนะครับ ที่ได้มาจากคันโยกตอนแรก ยิ่งถ้า Energy เราหมดเนี่ยเราก็จะวิ่งช้าลงตามภาพเลยนะ เพื่อนๆสังเกตตัวละครในภาพนะครับ ถือว่าเป็นเกมหนึ่งเลยที่ตัวละครสวยงาม วิธีการเล่นนี่ก็ไม่ยากใช่ไหมล่ะ เนี่ยน่าเล่นไหม การเล่นก็แค่นี้เองเนี่ยวิ่งวิ่งไปแล้วก็เข้าเส้นชัย รอให้มันถึงเส้นชัยก่อนนะครับ เมื่อเราเข้าเส้นชัยเสร็จแล้วเราก็ต้องรอผู้เล่นคนอื่นเข้ามาด้วยนะครับ นี่จากนั้นเขาก็จะสรุป ในส่วนโรดแมปของเกมเนี่ยเขาก็วางไว้ถึงปีหน้าเลยนะ มีสิทธิ์ทำเป็นลีกหรือ e-sport ด้วยสำหรับใครที่สนใจเล่นเนี่ยไปที่เว็บ metasense ดอท คอม เลยนะครับ แล้วเราก็ connect ผ่าน wallet ของคุณเลย จากนั้นก็ไปที่ Peta Rush เว็บไซต์ได้เลยนะครับ เพื่อทำการเข้าร่วม closed beta ช่องทางการรับข้อมูลข่าวสารใน Peta Rush ก็มีหลายช่องทางนะ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว ผมแจก NFT ใครอยากได้เม้นไว้ใต้คลิปนี้เลยนะ มีจำนวนจำกัด